จบจบจบมามามาเรียกมาเดามามาจบ มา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 แล้วเออเบาสูง เจ้าเลยเจ้าเบาจะไปแย่ปีแล้วเว้ย โดดสูงเฮ้ย
โอ้ไพเราะไหม เอฟซี
เฮ้ยเฮ้ย
ไพเราะไหม
บน
เออสองเสียงประสานกันเป็นไง
สูงบนสูงเฮ้ยบนเฮ้ยบน
เออน่ะ
สูงเฮ้ยไปมามามาเฮ้ยบน สูงมา มาเฮ้ย
เออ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 
จบ จบจบเฮ้ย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 จบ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 
หนูชอบท่านี้หนูชอบท่านี้
จบ
อ่ะหนูชอบท่านี้หนูชอบท่านี้เออ
จบ จบจบจบดีๆบน
เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้มันหลุดโลกเออโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกเออ
จบ เอาดีๆคนกำลังเต้นอยู่เว้ย
โยกโยกโยกเออโยกโยกโยกเออ
เฮ้ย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 
โยกโยกโยกเออ
จบ
โยกโยกโยกเออ
จบจบจบ
โยกโยกโยกเออเอาโยกแรงเอาโยกแห้งๆเอาโยกแห้งๆเออเออเออโยกแห้งๆเออ
เฮ้ย โอ้สูง เออสูงนี่อย่าไปกวนพี่ที่เราเว้ย
อ่ะโยกใหม่โยกใหม่อ่ะดูตูดดูตูดดูบั้นท้ายดูบั้นท้ายอะโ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 ยวิน่ารักมาก
ยกไปเออ
จ้าสวยๆ
เอาสวยกันเลย เอา จ้าสวย
โอ้เราสิเต้นเฮ็ดหยัง
เอาเต้นเอาสวยสวยสวย
จ้าสวยๆ
จ้าสวย ดีดี
เออ
ดีดี
เออ
สวย
คนแก่ก็ช้าเนาะจอ
เอาไป
จ้าสวยๆ
โวยวายเลยโวยวายเลยหมุนหมุนหมุน
เอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุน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 เอออ่ะ
หมุนหมุนหมุน หมุนเออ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  จ้าสวย
จ้าสวยๆก่อน
สนใจทางนู้นหน่อย
เออ
พอได้กินเยอะยกแล้วยกแล้ว ทางนู้นสนใจทางนู้นหน่อยยกใหญ่เลย
จะลองลองลองเป่าดูบน
เออ อันนี้เป่าแคนสิดีๆก่อน
สูง สูงอ่ะบน สูง
ปอกให้หนูหน่อยค่ะ
เออเออเต้นหรอวะ
เอ อ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเต้นเอา
ทางนี้ไม่สว่างทางนี้ด้วย
เอาถอย
ลูกหนึ่งค่ะ
มาบน สูง เบา เออเอาเบา เออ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  เจ็บไปเจ็บไปเจ็บไปเออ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 
ปาดคือเก่งแท้พุ่น พุ่น พุ่น
เออดีดีสูง่เอาเต้นดีดีโอ้เต้นน้ำเต้นน้ำเต้นน้ำเออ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 เป็นของกินขยับไปเรื่อยถอย
พุ น เออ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  ปาด
จ้าสวยด้วย จ้า จ้าเสียง
พุ่นน่ะ
เอ้ ยเอา
คือเก่งแท้
หาของกินหาของกิน
อะ เก่งจังเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงลูกเดี๋ยวรอแตงโมนะครับคนดีรอแตงโมครับ
มามามา มา เดี๋ยวจะให้
ไปใกล้พี่ชายไม่ได้
เดี๋ยวจะให้ฟิชลิ่งด้วยกันจ้าสวยเลย จ้าสวย เอ๊ะมามีของกิน
เออ
มามา
ไปไปหาพี่ดาวไป featuring กันไป ไปหาพี่ดาวไปลูกไปปล่อยพี่ดาวไม่ได้หรอกเดี๋ยวหนูพาพี่ดาววิ่งไป
จับเดี๋ยวแค่นู้น พี่ดาว
เอาไปลูกไป
ฮะ ออกจากเราเลย
ไปชวนพี่ดาวเออไปชวนพี่ดาวมา
เฮ้ย
featuring กัน
เฮ้ย เฮ้ยมาไปสูง เบา เฮ้ย บนสูง บนสูง
โอ้ท้าทายพี่ดาวมากเลยนะเธอ
บนสูง บนสูงบน
โอ้เธอท้าทายพี่ดาวมากเลยนะ
มาบนสูงเฮ้ยสูงเบา เฮ้ยเบา เฮ้ยเฮ้ยบนบนสูง
เอ อ
บน สูง สูงแล้วเบา
พี่ดาวหนูเก่งไหมหนูยังไม่ถึงสองขวบเลยหนูทำได้ทุกอย่างแล้ว
บนสูง เบา สูงเฮ้ยเดี๋ยวบน
เออเอาอย่าไปยื่นให้พี่ดาวเป่า
สูง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปจริงเอาเดี๋ยวปลดโซ่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดโซ่พี่หลงพี่หลงทำไม่เป็นพี่หลงไม่ต้องมา
เอา
ความสามารถของเด็กน้อยบ้านนี้นะดัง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  ไหนดังดังดังไหมดัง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 เฮ้ยดัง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 
เอา
ความสามารถของเด็กๆ
อะไรไหม
หมุนมาทางนี้ได้ไหมมันจะสว่างหมุนมาทางนี้ทางนี้
ฮะ
เออหมุนมาทางนี้เออ ไม่เออพอ
เฮ้ยแจ้งบ่
เออโอเคแล้วอ่ะ
เอา
เอาพี่ดาวเป่าเป่าแคนโบราณอ่ะ
เอา เอาบน
พี่ดาวเป็นหมอแคน
เอาเอา
น้องเจนเจ้าเป่าออร์แกนอย่าเพิ่งมานะคะ
เออบน สูง สูง สูงเอา เอาเฮ้ยเฮ้ย
โอเค โอ้ย
สูง บน
ดูพี่ดาวเขาเป่าเป่าแรงๆดาวดอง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 เออ
สูง สูง เฮ้ย เฮ้ยเอาเจ็บปะเฮ้ยฮึบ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  ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบมามามาเรียกมาเดามามาฮึบ มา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 เฮ้ยเบาสูง เจ้าเลยเจ้าเบาอย่าไปแย่ปีเราเว้ยอย่าโบสูงเฮ้ย
โอ้ไพเราะไหมเอฟ
เฮ้ย
ซี ไพเราะไหม
เฮ้ย บน
เออสองเสียงประสานกันเป็นไง
สูงบนสูงเฮ้ยบนเฮ้ยบน
เมื่อน่ะ
สูงเออไปมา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 บน สูงมา มา
เออ
มาไป
โอ้โห ไพเราะมากเลยสองเสียงประสานกัน
เออ บนสูง
ดัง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 เออ
ฮึบฮึบบนฮึบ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  ฮึบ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 อย่าไปพี่
โอ้โอ้ตกทั้งสอง
โอ้ย เอา
มารางวัลมาค่ะรางวัล
เอา เอาจันมาเอาเจ็บเจ็บเจ็บเอา
รางวัลค่ะรางวัล เออโอเค
ครับช่วย
รางวัลก่อนครับด้วย
ครับ เออเจ้าครับก่อนเจ้าก่อนเจ้า
อืมบ่มีเสียง เออ
เออเอา
แบ่งกันลูกแบ่งกันกินด้วยกันพี่กับน้องกินด้วยกันค่ะ
เอาถอยเจ้าถอย เอาเจ้าถอย
เออให้พ่อแสกกลางเออบ่ต้องหักกันแห้งปานนั่นก็ได้ดอกลูก
เรื่อยๆเรื่อยๆเอาตรงนี้เต้นตรงนี้เต้นเด้อถอย
อ่าพ่อ
ถอยมามามา
เอ้ย
มาเอาเต้นเด้อ
อ่ะดอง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 เฮ้ยดองดองกระดอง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 เฮ้ยจันเจ้าเต้นนะเดี๋ยวพี่ดาวเป่านะ
เอา
อ้าวจันเจ้าเต้นดอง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 เร็ว
บนสูงเฮ้ย เฮ้ยไปเฮ้ยไปฮึบฮึบ
เออ
ฮึบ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 มามาฮึบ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 มามาฮึบ
ทำแบบไม่พอใจ
ฮึบยกขาลง ฮึบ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 
จันเจ้าอย่าขี้โกงดิ
ฮึบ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 มามาเต้นดีๆมา
เออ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  โอ้แดนเซอร์เราสุดยอดมาก
เอาเต้นเต้นเต้นดีๆเจ้าเจ้า
แดนเซอร์แดนเซอร์แดนเซอร์ หนูเป็นแดนเซอร์ไหมหนูอะดูเออเออเอาสาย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 ดุกดิกดุกดิกดุกดิกกระดุกดิกดุกดิกเออดุกดิกดุกดิกดุกดิกเออดุก <laughs> เอาดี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 จ้อดุกดิกดุกดิกดุกดิกเออดุกดิกดุกดิกดุกดิกเออ
ฮึบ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 
เออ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  เออเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฮึบ
ไปชอบท่านี้หนูชอบท่านี้อ่ะหนูชอบท่านี้หนูชอบท่านี้เออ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาจารย์เจ้าหมุนงวงใส่ดนตรีหน่อยสิ หมุนหมุนดึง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 เออ เก่งมากเก่งมากรางวัลหน่อยค่ะ รางวัลหายแล้วรางวัล เออ
เจ้าสวย
เพลินเดินมาหยิบให้จอจอเลย
ให้น้องก่อนลูกดาวแป๊บหนึ่งลูก
เออให้ผมด้วย
เนี่ยของดาว
ให้ดาวเป็นคนเป่า ให้เจ้าเจ้าเป็นคนเต้น
โอ้ย
เอา
เอาพอก่อน
โอ้จันเจ้าชอบแบบนี้จันเจ้าจะเต้นแบบงานสบายใช่ไหมลูก
มา
โอเคเล็ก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 
หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนใหม่หมุนใหม่หมุนใหม่ อุ้ย ก็รถไหนไหนไปทางไหนหันไปทางนี้เหรอ รถไฟสองคันพ่อจับคนเดียวอ่ะ ก็มองหาแต่ของกินฮะน่ะ
ฮึบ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 
เฮ้ย ดึงดอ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 ง
ดีไหมฮึบฮึบ
ดอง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 มองหาแต่ของกินดอง
มาเลยเอาเต้นดิเต้นดิฮึบมาเลยมาจ้าเต้นฮึบ
ดอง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 ด องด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 อง
เจ้าเก็บก่อน เก็บนั่นอย่าไปกดพี่เวียนอย่าเปิด
เนี่ยชอบกวนดังเอาเต้นก่อนเต้นก่อนอะโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกอะโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลก
เก็บเก็บเจ้าพี่เขาเต้นบนบน
อะโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกอะโยกโยกโยก
เก็บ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 
เออโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกเออโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกเออ
เอาดีๆคนกำลังเต้นเว้ย
โยกโยกโยกเออโยกโยกโยกเออ
เออเออ
โยกโยกโยกเออโยกโยกโยกเออโยกโยกโยกเออเอาโยกแรงเอาโยกแห้งๆโยกแห้งๆเออเออเออโยกแห้งๆเออเออเออ
บนสูง บ่ต้องเปลี่ยนกันเป่าเลยบ่ต้องเปลี่ยน
เออเอาทีน้องจันเจ้าเป่าแล้วพี่ดาวเต้นสิ
เอา บน
โอ้ยสิงมองหาแต่ของกิน
บนสูง
อ่ะ
เอาเป่า
หนูเป่า
เอาเต้นเลย
อ้าวดาวเต้น
เต้นเฮ้ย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  เฮ้ยบ่ต้องให้พี่เป่าเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเว้ยเจ้า
หนูว่าหนูว่าพี่ดาวเป่าอ่ะดีแล้วอ้าใส่ปากพี่หลีหนูว่าพี่เป่าอ่ะดีแล้วหนูเต้นเองหนูชอบ
โอ้ย เอาไว้เอาไว้เอามา
งานถนัดของหนูคืองานเต้น
เอา
ใหม่เอาใหม่ให้น้องจันจ้าเป่านะ
เอาเต้น เฮ้ยเอาเต้นไปเอาเฮ้ยเฮ้ย
โอเค อ่ะพี่ดาวเต้น
เฮ้ย
โยกโยกโยกเออไอโยกโยกโยกเอ
เฮ้ยยกมาเลยเฮ้ย สูงเฮ้ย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 ไปดีๆไม่ต้องให้พี่เป่าเว้ยมาเฮ้ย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 เป่าดีๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องให้พี่เป่า
อ
มาโอ้
พี่ดาวเป่าเหอะหนูอยากเต้น
ย
พี่ดาวเป่าเหอะหนูอยากเต้นโอ้ยมันจะแตกจอจอ
เออเจ็บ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  เจ็บบน
เออเป่าสิ
เอาเป่าเจ็บ
เอาให้น้องเต้นนะงั้น
เอามา
อ่ะโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลก
มาเฮ้ยเอาอะไรกัน
อ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะอ่ะสายสายสายอ่ะอ่ะโยกโยกโยกอ่ะอ่ะโยกโยกโยกอ่ะอ่ะโยกโยก อ่ะโยกดีๆจอจออย่าไปล้วงปากพี่อู้ดูพี่ดาวงัดแล้วพี่ดาวงัดแล้ว
เฮ้ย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 นี่เฮ้ยเฮ้ยสูงนี่อย่าไปกวนพี่ที่เราเว้ย
อ่ะโยกใหม่โยกใหม่อ่ะดูตูดดูตูดดูบั้นท้ายดูบั้นท้ายอะโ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 ยวิน่ารักมาก
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เอออืมอืมอืมประชดประชันหรือเปล่าคนเต้นน่ะ
ดึงได้ดึงดึง
อ่าคนเต้นน่ะประชดประชันหรือเปล่าโยโยอะโย
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าพี่งัดได้เดียวบน เอามันกัดกันดึงเขาบน
เออเออ
เฮ้ยหมุนหมุนหมุนนะเออเออเออเฮ้ย
เออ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 
โอ้ย อ่ะรางวัลอ่ะ
เก่งเก่งเก่งทั้งพี่ทั้งน้องเอารางวัลก่อน
แม่ตุ้ยได้แม่ตุ้ยสวัสดีจ้าสวย
จ้าสวย
จ้าสวย
เออ
เก่งค่ะลูกเก่งเก่งอ่ะพี่ดาวลูกอ่ะ พี่ดาวน้ำลาย
ขยันจะไปกินได้ด่าเจ้า
น้ำลายเต็ม
นี่ถ้าแย่งแบบนี้มันจะกิน
เออเอา
หยุดนะจะจอเหยาออกมานะกี่เม็ดนะพี่ตุ๋ย
เอา
กินตรงนั้นไปแล้วสองเม็ด
อ๋อให้อีกเม็ดหนึ่งใช่ไหมคะ
เออให้อีกเม็ดนึง
เอา เอากินแล้วก็เต้นเด้อ
เอาลูกอ่ะ
เอา
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วหมดแล้วหมดแล้วเบ๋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 ลูก
โบเบหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วครับ
เอาตบท้ายตบท้ายเอาเอา เอา
อาจจะ
บน
จะจอเต้นนะลูกจะจอเต้นนะ
บน ขึ้น
อ่ะโยกโยกโยก
มามาฮึบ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 
อ่ะโยกดิโยกดิ
ฮึบมืออาจารย์ลูกคุณบนดูจะไปจบกันฮึบฮึบ ฮึบฮึบ เก้าฮึบ ฮึบเฮ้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 
เฮ้ยเฮ้ยเจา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 เบิ่งโฟกัสขึ้นหน่อยเต้นฟะฟะเจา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  เออเออดึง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 
เฮ้ยจะมากวนเขาเว้ยฮึบสูง
เอ้าเออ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  โอ้โห นักเต้นมือทอง
อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อู้ ไม่ใช่นักเต้นเท้าไฟนะนักเต้นมือทองแต่ก่อนเป็นเท้าไฟ
อันนี้
หนูขอยอมแพ้เท้าไฟหนูเมื่อยขา
บอ อันไหนที่ฝึกให้ไม่ยอมเอาลูก
เออถ้าฝึกให้ไม่เอานะคะเอาท่าที่ไม่ได้ฝึกอย่างหมุนงวงนี่ควานก็ไม่ได้ฝึกนะคะทำเองนะคะเหมือนพี่ดาวเลยนะคะส่วนท่าเต้นสายพ่อก็ไม่ได้ฝึกนะคะ
เดี๋ยว
หนูมองจากพี่ดาว
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับผม
หนูชอบไม่เหมือนใครพ่อหนูชอบไม่เหมือนใคร
เอา ครับสวยเลย
เดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด็กๆของเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะอ่ะสวัสดีคร
ครับสวย สวย ครับสวัย
บสวัสดีคะ
พูดทีหลังให้ดัง่นะบนครับ
เอ้ยพี่ดาวหล่อเตะจุ้ยด้วยโอ้โหโอ
เสียง
้ เออ